แอปล่มทั้งวันนะครับผม แทบจะต้องแบบว่าหยิบยืมเงินชาวบ้านมาใช้ มันก่อให้เกิดความเสียหายและการสะดุดของชีวิตหลายๆคน เพราะฉะนั้นกระจายความเสี่ยงไปสู่ธนาคารอื่นบ้างที่เขา สวัสดีครับ พบกับ Dr. Mint จาก Dr. Mint Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ Dr. Mint มีอะไรจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับผมก็คือแอปของธนาคารธนาคารหนึ่งล่มทั้งวันนะครับผม จากการที่ผมมอนิเตอร์เพื่อนในโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกคนก็คือบ่นเป็นระงมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแทบจะต้องแบบว่าหยิบยืมเงินชาวบ้านมาใช้ เพราะว่าแบบไม่มีเงินใช้ในชีวิตประจำวันเนื่องจากเงินอยู่ในแอปนี้หมด แล้วคุณก็ลองคิดดูสิว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยคนจะพกเงินสดน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากความสะดวกสบายของการสแกนจ่าย เมื่อแอปแอปหนึ่งเนี่ยที่คนเขาเลือกใช้ว่าเป็นแอปหลัก แล้วมันดันล่ม มันทำให้เกิดการสแกนจ่ายไม่ได้ มันก่อให้เกิดความเสียหายและการสะดุดของชีวิตหลายๆคน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ในสิ่งที่เราพอจะทำได้ นั่นก็คือ กระจายความเสี่ยงครับผม กระจายความเสี่ยงไปสู่ธนาคารอื่นบ้างที่เขามีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ฟังก์ชันในเรื่องของการสแกนจ่ายโอนจ่ายได้เหมือนกันนะ ในที่นี้เนี่ยหมอมินจะเลือกมาแต่ธนาคารและบัญชีที่ได้ดอกเบี้ยสูงด้วย เราไปดูกันเลย ดอกเบี้ยที่สูงที่สุดเลยนะครับผม บัญชี KKP Start Saving ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นบัญชีที่เขาไป co กันกับทาง True Money Wallet เปิดผ่านทางแอป True Money Wallet แล้วก็ยืนยันตัวตนอะไรกันตามเรื่องตามราว ข้อดีของบัญชีนี้ก็คือให้ดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปี แต่ว่าให้แค่ 50,000 บาทนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เงินเข้าไป 50,000 กับอีก 1 บาทเนี่ย ดอกเบี้ยมันลดลงเหลือ 1.5% เลย เพราะฉะนั้นบัญชีนี้เอาเงิน 50,000 บาทเผื่อฉุกเฉินหรืออะไรก็ตามเอาไปกองไว้ตรงนี้ แล้วได้ดอกเบี้ยปีละพันคุ้มจะตาย แล้วก็เวลาใช้จ่ายอะไรเงี้ยผ่านทางบัญชีนี้ที่เซเว่นได้ cashback ด้วยนะ ก็ไม่เลวใช่ไหม ต่อไปธนาคารสีม่วง มันชื่อว่าบัญชี SCB Easy Saving ดอกเบี้ยให้ 1.5% ต่อปี ตั้งแต่บาทแรกจนถึง 1 ล้านบาทเช่นกัน จากประสบการณ์นะที่ใช้ ผมใช้บัญชีนี้เป็นบัญชีหลัก ก็แทบไม่ค่อยล่ม แต่ก็จะมีบ้างช่วงแบบ 5 ทุ่มเที่ยงคืนที่แบบปิดระบบ แล้วก็เกิดอาการแบบว่าสแกนไม่ออกเหมือนกัน ต่อไป อันนี้หมอมิ้นยังไม่ได้เปิดเอง แต่ว่าก็เปิดหามาดูสรุปคือเป็นบัญชีกรุงไทย Next Saving ดอกเบี้ยที่ให้เขาก็ให้ 1.5% เหมือนกัน แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆที่เป็นข้าราชการน่าจะคุ้นเคยกับการใช้บริการของธนาคารกรุงไทยกันดีอยู่แล้วนะครับผม ดอกเบี้ย 1.5% ก็ให้ในวงเงินที่ไม่เกิน 1 ล้านบาทเหมือนกัน เปิดบัญชีผ่านทางแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ยเดี๋ยวหมอมิ้นคิดว่าจะไปเปิดบัญชีนี้แหละ เพราะว่ายังไม่เคยเปิดเหมือนกัน ต่อไปธนาคารกรุงศรีเป็นบัญชีประเภทเดียวกันเลย แต่ก็ให้ดอกเบี้ย 1.5% เหมือนกันนะ แล้วก็เขาบอกว่าจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนด้วย สุดท้ายแล้วก็จะเป็นบัญชี KE Saving ธนาคารกสิกรไทย เปิดผ่านแอป K Plus แล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ ATM ของ K Plus เราควรที่จะกระจายความเสี่ยงสภาพคล่องเงินในมือของเราอย่าไปกองอยู่กับธนาคารธนาคารหนึ่งมากเกินไป เนื่องจากทุกแอปพลิเคชันสามารถล่มได้หมด แต่เขาก็มีโผมาอยู่นะว่าแอปที่ล่มอันดับหนึ่งก็คือของ ttb นั่นแหละ อยากให้ทุกคนกระจายความเสี่ยงให้ชีวิตไม่สะดุด กระจายเงินที่แบบว่าเพียงพอใช้ในชีวิตประจำวันสัก 2-3 วันอะไปไว้ในบัญชีอื่นๆบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะครับผม ขอบคุณครับ